มื้อนี้วันที่ห้าเมษา มาเดินเล่นสวนสาธารณะคนเดียว ดอกซากุระเต็มไปหมด สงสัยเฮ็ดเป็นถนนดอกซากุระมั้งนี่ สวย สวยงามค่ะ เห็นบอกว่ามันคงบานบ่เกินหนึ่งอาทิตย์ จากนั้นก็สิร่วงโรย นี่คงเป็นเวลาที่สวยที่สุด คนมาเดินเล่นกันเยอะแยะ <laughs> ใส่มาชื่นชมความงามดอกซากุระแค่นี้แค่นี้ เป็นอีกมื้อหนึ่งที่ออกมาเบิ่งดอกซากุระบานอยู่สวนสาธารณะใกล้บ้านในเกาหลี ก็สวยดีนะ เฮ็ดเป็นซุ้มย่างไปใต้ซุ้ม เออ สวยดี ก็มีคนออกมาย่างถ่ายรูปเยอะแยะ สงสัยคงเป็นฤดูกาลช่วงสั้นๆที่ต้องออกมาย่างเบิ่ง ก็ดี ก็สวยดี ลมมา เป็นบางกีบร่วงแล้ว ก็บานบ่โดน ก็เห็นนั่น พอลมมาก็เริ่มร่วงละ ของสวย <laughs> บอบบางอยู่บ่โดน ร่วงหลายแล้วนี่ อยู่อีกบ่โดนดอก สำหรับสาวอ่อนหวานก็สวยงามดี โอเค ตอนเที่ยง คนมาเล่นแบดเต็มไปหมดละ สวยสวยมาออกกำลังกายอยู่สวนสาธารณะคนเดียว สวนนี้ก็หอมล้อมด้วยดอกซากุระ ดูสวยงามดี แต่ว่ามื้อนี้ลมค่อนข้างแรง คงเป็นปลายฤดู จะเห็นดอกซากุระบ่โดน มันกำลังร่วงโรยกลีบร่วงเต็มพื้นไปหมดเลย สวยงามไปอีกแบบ มองให้เห็นสัจธรรมของชีวิตว่า ความสวยงาม มันบ่คงทน อายุสั้น เสียงนก เสียงกาฮ้องจุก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  ก็งามไปหมด อันนี้ไว้ เป็นความรู้ความทรงจำ ครั้งหนึ่งในชีวิตในเกาหลี Daddy. He that like Korean boy, uh, boy band, uh, daddy. <laughs> I wonder where that she is from.
Yeah.